ดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ พา คนจังหวัดอะไรนะเธอเดี๋ยวนี้อยู่อะไรเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
ป่าสาวเพชรบูรณ์มาเก็บผักหวานเจ้า
ไม่เจ้าเด้ทางผุนโลก
บ่เจ้าอยู่ลมแต่ว่าฮิอิบ่
เก็บผักหวานแนว
เออเก็บจำเลยเออเออลีจำเลย
แนว
ถ้าตัวไหนมันเล็กก็ก็ก็อย่าเพิ่งเอา
เอาหมดแหละ
แต่แต่ใหญ่นะเอาเลยนะเออใหญ่ๆนะในมือ
เอาหมดแหละเพราะว่ากว่าหนูจะได้กลับมาเก็บ
ค่อยๆมันเฮีย สาวอ้อย ภาษาอ้อมาเก็บผักหวานโคกนาหนองหินสวนเอาเด้อบ่ได้ลักของไผได้อันนี้นะ อย่าเข้าใจได้ <laughs> ได้อายน้อง ของเราก็เยอะเนาะเอ้ย คุณติ๊กอะให้มาเก็บผักหวานกะ ต้นนะพุ่นนะอันนั้นเบิดแล้วพุ่น เริ่มแก่บะถาแก่ก็อร่อย ต้นนี้ได้กินน้ำตอนนั้นเหลืองไอ้ห้อย ที่จริงสูงได้เฮ้ยอันนี้หักลงอยู่ดีๆเลยนี่ ติ๊กตัดหญ้าดีว่าอ้ายเราว่าอ้าวติ๊กต้องไปตัดต้นหวานพ่อยังใครแต่มันบ่ให้หัวบ่ได้ตัดมันว่าอยู่ดีๆมันก็หักลง ใส่แท้ด้วงกัดมันนะ
จะเป็นแม่ แม่แล้วแม่จะล่ามไปทุกสวนแล้ว <laughs> ทำไมแล้วแม่ เพิ่นเอามาเถิงมันบอกต้องเอาเก้าอี้
บ่ต้นถึงบ่ถึง มาพอพอมาเอาต้นนี้มานี่
พอแล้ว
เอาฝุ่นพี่น้องอู้ยอะ
ให้แม่ทำให้กินอร่อย
อะยาเลย ไปเก็บต้นเขียวก่อน ไหนขอหน้าสวยๆหน่อยเร็วลุก ไหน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  สวยไม่เมียตาอันนี่พี่น้อง
เนี่ยนี่หนูไปอยู่เพชรบูรณ์หนูเก็บอันนี้แหละหนูก็ว่าผักหวานอะไรทำไมยอดมันหม่น
อันนี้ยอดโคยเชก
<laughs> ทำไมยอดมันหม่น
แม่จิ๊กซอกอะเห็นภาพว่าเก็บผักหวานก็เก็บไว้เนี่ยเต็มกระตาเดี๋ยวเก็บต้นเขียวก่อนเถอะ ผักหวานบ่อึดเอาขึ้นนางไว้แท้เต็มตาแล้วเราเก็บยอดอันนี้ โอ้ย โอ้ย ได้สาวมาเก็บผักหวานอยู่เด้พี่น้องไอ้โคกนาหนองหินหมานอยู่เด้ มื้ออื่นก็จะเมื่อเป็ดจะบุญแล้ว
ไปกินผักหวานเพชรบูรณ์ต่อ ยุพุ่นก็ พักเบรกยังยางขึ้นโคกเนาะ
เขียวก็เอาเลยเด้อจงไว้ให้มันหายใจเล็กน้อย โอ้ยตอนแรกมันเป็นสวรรค์นะที่แหละผักหวานนะ ไปดูใกล้ๆ สะอาดไหมมันคุ้มดอกผักหวาน แล้วก็ไปเก็บดอกมัน สวยๆ ทั้งหัวโอ้ย
ไอ้อย่างเงี้ยแหละหนูขึ้นบันไดแล้วหนูไม่กล้าขึ้นต่อเนี่ยงามๆทั้งๆหยาดลันแก๊ก
ที่จริงต้นเตี้ยก็ดีได้เก็บง่าย
ๆฮะ
ที่จริงต้นเตี้ยก็เก็บง่าย กำลังออกดอกกำลังอันออกใบพี่น้อง กำลังแตกยอด
กินนะมันไม่มีความสุขเท่าได้ไปเก็บเท่าได้ไปไหน
เออมันได้
ไอ้หนูเดินรอบไร่ที่นู่นเพราะอะไร อย่าเก็บซื้อๆเก็บมาก็ให้ คนลาวต้มใส่มาม่าแล้วแต่สิเฮ็ด แค่ขอหนูได้ไปเลาะ
แล้วออกหลายอยู่ พุ่นทาง ไอเห็ดเข้าไปเมื่อนะฮอด ก็สิเริ่มให้มันเป็นแปลน เดี๋ยวใช้ติ๊กซิโร่มา ตัดเครือพริกนี่ออก มันจะได้เก็บอัน
ก็อยากเจอกันก่อนกลับอยู่เด้พรุ่งนี้ก็กลับเช้าแล้ว
เก็บเห็ด เจออยู่เดี๋ยวตัวแรงก็โทรหาไปหาที่บ้านเพิ่นขึ้นฮอดลูกชายเพิ่น
เมื่อวานหนูว่าจะซื้อไอ้พิซซ่าที่บิ๊กซีมาให้เกือบเกือบละถ้าซื้อมากก็ไม่ได้เห็นกัน เดี๋ยวเอาไปลงบ้านเลยเย็นนี้
ไม่เห็น ก็ซื้อมาก็ลงไปใส่เฮือนไปเฮือน ไปถูกอยู่ บ้านเมียเก่าก็ได้ ใกล้ๆกันนะอันโด้คนสองเมียแล้วเมียสองแล้วเนี่ย
อืม
<laughs>
ไปเว่าเขาอันนั้นเมียเขาแล้วว่าเป็นเมียเจ้าของ
เอากับคนที่หนึ่งกับคนที่สองก็ไม่ได้ว่ามีสองเนาะ เฮ้ยเฮ้ยจะเฮ็ดหนาโหดด้วย
สิว่าอยากตายบ่ขอตัว
<laughs> พิษกันอยู่ป่าผักหวานเนี่ยเว้ย
เคลียร์ สิได้เคลียร์เลยมันสิบ่ได้เมื่อมื้ออื่น
วันนี้มื้อนี้จะเอาเต็มปุ๋ยนะครับแล้วจะผักหวานลงไปขายอยู่บ้าน
สิบ่ได้เมื่อมื้ออื่นสิได้เมื่อมื้อแลงซ้ำเด้
เอ้ย
ย่างลัดก็ได้เด้อโคกซ้ำนี่
เอ้ยโหดใช่ปะ เมียใหม่พี่น้อง ได้สองเดือนแล้วบ่สองเดือนแล้ว
ปาด คือโดนแท้เด้
โชว์เมีย
เขาคืออยู่ได้โดนแท้บ่
ตัวนี้ก็ริมเอาตัวมันยาวจังหน่อยเนี่ย ก็ถือว่ามันเล็งใส่ได้
หนูอยากไปดูไอ้
เออจังไปเอาเนี่ยเอาตัวนี้เล็มเล็มเล็มตัวมันเลย
ที่เราดูวันนั้นอ่ะ ในในข้างในอ่ะ ข้างนอกเนี่ยเอาเมื่อไหร่ก็ได้ของตาย
โอเคเลย
อืม อยากไปดูข้างในมากกว่า
พอ
อันนี้มันเก็บง่ายเอาไว้ให้แม่เก็บ
โอเคบ๊ายบายพี่น้อง
หนูไปเก็บอันยากๆดีกว่า
น้อย